ให้ทั่วลงกระป๋องนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องป่าย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูรำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ
นี่คือ ของแจกของแถมของที่ระลึกในการในงานของ
วันนี้แม่นางตองอูพามาให้กำลังใจหมอลำ
หนึ่งรุ่งทิวาในการปฐมฤกษ์เปิด
หนึ่งรุ่งทิวาค่ะ
วงหนึ่งรุ่งทิวาค่ำคืนนี้
จะพาเข้าไปหาคุณแม่ลำเภานะคะแล้วก็
นะครับ พี่น้องป้องไปมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับหลังจากเข้าบริเวณหมอลำหมอลำโดดแล้ว
คุณพ่ออ้วนลุงเลงแล้วก็หัวหน้าหนึ่งนะคะไปพี่น้องค่ะ
นะครับซึ่ง
ไปกันเลยค่ะตอนนี้แม่นางตองอูมาหอดหน้างานละจ้า
หนึ่งรุ่งทิวา นะครับซึ่งเป็นลูกในบ้านวานเสียงของพี่ของน้องเฮานะครับพอได้ไปทำการแสดงจ้าเถื่อมือนี้เป็นมือแรกนะครับเป็นมือสันวันดีพี่น้องหวังว่าพี่น้องแฟนๆมิตรหมอแคนแฟนหมอลำคงเสีย
ขายดีปะคะคุณแม่ จ้า มาแล้วค่ะตอนนี้มาหอดหลังเวทีแล้วค่ะ <laughs> มาเจอคุณแม่แม่ปุ่นสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปานนางเอกในตำนาน
อัน ผู้เฒ่ากับเป็นจักซี่ละเนาะ เดี๋ยว
เท่ากับสวยคือเก้านั่นแหละคุณแม่
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
มาเจอเจอแม่ปุ่นนะคะตั้งแต่สมัยอยู่อันกับ
คุณที่ว่ารุ่นแรก
รุ่นที่ว่ารุ่นแรกแล้วก็ไปฮับไปพอกันไปร่วมงานกันอยู่
กับน้องไม่เนาะ น้องไม่บ่
น้องไม้เมืองชุมแพนะคะแม่คุณแม่ปุ่นแม่พญาเอามึงหูสิบอย่างมาซอยหลายคนแถ่
เอาว่าจำไว้
สองคนเอาโลด ไปพี่น้องเดี๋ยวแม่นางตองอูจะพาไป ไปหาคุณแม่ลำเภานะคะ เราจะเข้าไปหาคุณแม่ลำเภาว่าคุณแม่ลำเภานั่งอยู่ตรงไหน
คุณลูกถ่ายรูปกับอัน
ตอนนี้ละด้านหลังเวทีกำลังพร้อมนะคะ เต้นคนว่าเต้นที่สองเต้นที่สาม ได้เนาะค่ะ คุณพี่เห็นเต้นแม่ลำเภาป่ะจ้ะ อ๋อนี่บ่ค่ะพี่น้องค่ะมาหอดแล้วเต้นคุณแม่ลำเภาป้า ด มาเห็นกันโดนมางามแต่คุณแม่
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องตองอู
คุณแม่ขาหัวจะได้ยินข่าวนี่ต้องอูมาให้กำลังใจคุณแม่เลยเด้นี่
ป้า
เป็นจังไดคุณแม่สบายดี
ดมุดน้ำพ่อกันว่า ว่ามันงานหลายๆว่ามันสิบ่เห็นกันจักเที่ย
พอดีวันนี้มี
ทางได้หยุดแท้
อันมีงานมินิคอนเสิร์ตอยู่โคราชก็เลยอันตองอูก็เลยมาบ้าน
เออ
เออมาเทธุระ <laughs> มาเอาโลดพร้อมมื้อนี้
โอ้จบเกียร์เนาะยังได้มาพ้อกัน
จ้าเพิ่นแมนก็เลย น้องน้องชายว่า อันแม่หมอลำเปิดวงพะนะเอาหมอลำคณะใดหมอลำลุงที่ว่าเอา ไปทำแม่สันดอกล้ออีหยังสันดอกสิไปสิไปหาคุณแม่ลำเผาสันดอกไปหาอาจารย์ตายไปให้กำลังใจอันหัวหน้าหนึ่ง
ปากเป็ด
เออกสิมาหาอันพ่ออ้วนลงเลงกับลูกสาวเพิ่นเนาะอืม
คนไป
เป็นจังได๋คุณแม่สบายดี
สำบายดีพี่ตูพี่ตุย
ป๊า ด สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนเห็นยามใดก็ สะเมนสะอ่อนความงามเพิ่น
แต่คน
บ่ลบบ่เลื่อนจากเทียความงามอีหยังมาโพดมาโพแท้
ความงามมันจะเจริญ
จะเลื่อนไปหน้าบ่
เกิดไปหน้าตัวนี้สิ บวบอัดไปหน้าเนี่ย
อัน อันนี้นั่นคุณแม่อีหยังคะนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่อ้อย
คุณแม่อ้อย เบิ่งเบิ่งไกลๆหนูนึกว่าแม่นั่นคุณแม่พัชราทองที่เพิ่นอยู่กับอันนามวิหกเนาะแต่กะกี้เพิ่นเป็นนางเอกอันหนึ่งในสยามแหม
โอ้
เนี่ยหน้าหน้าตาคล้ายๆกัน หน้าตาเหมือนๆกันเลย หนูก็ว่าเอ้าคุณแม่บ่ได้ไลฟ์สดอยู่นามวิหกติว่าสิถาม
งาม
<laughs> เป็นจังได๋คุณแม่กินข้าวกินน้ำไป
อย่ามาถามต่อว่าเจ้ากินข้าวจักเที่ยแล้วมื้อนี้วางสิ
โอกินข้าวจากเที่ยแล้ว
<laughs> ต้องถามว่าแม่มื้อนี้เจ้ากินข้าวจักเที่ยแล้ววางสิถ้าว่า
พี่ เออ มื้อนี้มาให้กำลังใจพ่อตายไปใส่
โอ้ยเว้าซะก็เว้าโลกเก่ามายามอีกแล้ว
บ่
หากแอะแอะนอนจ่องงองอยู่ในห้อง
โรคเก้านี่โรคอันใดเนาะบัดนี้
โรคกระเพาะ
โอ้โรคกระเพาะอันนี้เฉพาะเราแม่นบ่บ่ได้เฉพาะเจ้านำแม่นบ่
เพาะเรา บ่ โรคกระเพาะเพาะเราผู้เดียว
พอเราผู้เดียว
คันกิน เผ็ดกินเค็มกินโน่นกินนี่กินเคียงดื่มเคียงโดบแน่
อืมอืมอืม
อ้าวคันโดบกัน
เป็น
จองงองลงหันละเพิ่นหักแอะแอะอยู่สอบน้ำมูมาสั่นฮอนมือเลียนเลียนน้ำมูมาได้
อ๋อ อืม เอาเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำให้ฟังแหน่ ตองอูก็นึกว่าไปอยู่บ้านเห็นเห็นไปไล่สดเห็นไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะอยู่บ้านพ่อตายเนาะ
โอ
เอ้ อ
แม่ลำเภามาอยู่พี่อยู่บ้านแม่ลำเภาเองจากนี้ไป สามสี่กิโลนี่ล่ะสามกิโลนี่ล่ะสามกิโลนี่เปิดเครื่องเสียงขึ้นก็ได้ยิน
บ้านแม่น่ะ อ๋อ อ๋อ
อยู่นี่อยู่อยู่พี่มาเฮ็ดให้อ้อยให้
อ
เฮ็ดืให้อ้อยอยู่พี่
ม จ้า
บ่ได้ไปอยู่พุ่น
ก็ลองลำทำเพลงคือเก่า
ว่าสิเศร้าเหรอเด้เปิดเลยบ่เศร้าอดบ่ได้
อดบ่ได้
อดบ่ได้ได้ยินเสียงเพลงมันห่าว
ได้ยินเสียงดนตรีก็คือคลื่นใส่
<laughs> ทีแรกว่าสิเศร้าหมู่เพิ่น
อ่า
ว่าอยู่คือจังบ่กลับไปพุ่นบ่กลับไปดอกมันไกลไกลบ้านมาอยู่บ้านมาอยู่บ้าน
อืม
ก็มีงานก็ไปอยู่หม่องเก่าหม่องนี้หม่องเคยอยู่เนาะ
จ้า ได้ ได้เบิ่งผู้ทงผู้เฒ่าพร้อมได้อยู่กับครอบกับครัวพร้อมบ่
แม่นอยู่อยู่กับพี่กับน้องเฮา
อืม
ตะกี้ตะกี้ไปตลอดตลอดขอบหาเงินให้ลูก
บ่บ่พีกให้มันนั่นอันนี้เนี่ยมันนั่นบ่มันนั่น
อัน
อิหยังก็ละมันปิ้นแม่น
อัน ตะกี้ตลอดตลอดหาเงินส่งลูกเรียนบัดนี้ลูกเรียนจบแล้วเลยกลับมาอยู่บ้าน
อืม เอาเว้าเรียงว่าตะลอนตะลอนนอไปพ่อหม่องเฮานอนนั่นนั่นเว้ากันจะว่าฮอดซอดแกงแม่พัดพระประแดงอาเขตแม่
โอ้
ไปแล้วงวดนี้ไปเนี่ยไปทั่วรอบวังหันฝนตกฝนตกก็เลย
แต่
ก็ ก็เลยก็เลยยกเลิกก็เลยบ่ได้ลำก็เลยได้เปลี่ยนหม่อง
อยู่พระประแดง
เออเว้าอยู่เว้าเลียงอยู่ว่ามากินฮอดแม่ลำเภาแต่เนาะนางโซกันกินแก้วปลาแดกปลาร้านำกัน
เขาเจ้าเขาเจ้ามั่งตึกไปเขาเจ้ามั่งตึกไปที่
บ่ยังอยู่คือเก่า
แต่คือว่าสิมั่งแต่เขาไปพุ่น
อืมคือเก่าเวทีไทยก็อยู่คือเก่า
คือว่าสิ
แม่ค้าซุ้มพมงพม่าก็อยู่คือเก่า
คือจังว่าสิมั่งตึกนี่แล้วคือว่าซั่น
บ่ เขาเป็นนอนอย่างนั้นคือ ยังมีคือเก่าอยู่ยังให้นอนอีกคือเก่า
คันมีหม้องหันมีหม้องอยู่เด้อ
ใครบ่มีหม่องเมนอีหลี บ่มีหม่องนอนหม่องนั่นน่ะก็คือแบบมีหอดไฟพร้อมต่อไฟก็มา
คันบ่แม่นตึก
นอนเย็นสบายแล้วก็แดดก็บ่แดดก็บ่สาด
แม่นคันบ่มีตึกนั่นล่ะบ่มีหม้องอยู่เด้อ
จ้า ป้าดพี่น้อง มื้อนี้มาให้กำลังใจคุณแม่นะคะเพราะว่าตองอูว่างมีงานวันที่สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหกยาวเหยียดเลยค่ะ
ธรรมดางานหลาย
อืม
นี่ก็พอได้
มื้อนี้ก็มีคือกันแต่ว่าเป็นมินิคอนเสิร์ต เป็นมินิ อืมก็เลยแบบ เอา เอาไปว่าลายเอาไปเฉพาะพระเอกนางเอกแน่ตลกก็มี
อืม
พ่อแหลมคนเรื่องสร้างซ้ำนี่
โอ้
ฝากข่าวฝากความคิดฮอดแน่ เอฟ ซี แฟนคลับคิดฮอดอันคุณแม่ลำเภาถามข่าวหลายหลายอันถามมันฟ้าแฝดตองอูไปใส่ฮื้อพะนะ
คิดฮอดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากฝากความคิดฮอด ผ่านช่องของ น้องตองอูลำเพลิน
ตองอูรำเพลิน Official
Official ฝากความคิดฮอดหา
จ้า
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนฝากความคิดฮอดหาหมู่พวกเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
ทางปุ่นเนาะ
จังใดกะ เนี่ยคันคิดฮอด แม่ลำเภาก็ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะพี่น้อง
กับช่อง ค่ะ
กะสิบ่ได้ถ่าย ดูดอก
บ่บ่คืออยู่พุ่นเออ
แต่ว่ากะ แม่นกันอยู่พุ่นนั่น
อยู่อยู่พุ่น
มือละสาม
อยู่พุ่นมีเวลาอืม
สาม อันการใช้ลอยคลิปไปลำเภาก็ลอยคือกัน
ตามหาเจ้าอยู่ก็ค่อยโซกันเลี้ยงหมูอยู่พระประแดงแหละคิดฮอดเจ้า
ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่นะครับที่กำลังเดินทาง
นั่นล่ะก็เรียกว่าแม่ลำเภา
จ้า
ทยอยเข้ามาในงาน
กะ กะไทยคือเก่าแต่
จ้า
นะครับในการพิธี
ว่ากะกะสิห่างๆ
เป็นจังไดคุณแม่มื้อนี้เป็นมื้อเปิดฤดูกาลแล้วเป็นจัง
นะครับพี่น้องตอนนี้หลั่งไหลกำลังหลั่งไหลกันเข้า
มือแรกแหก
ไดค่ะ
มานะครับเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
มานเปิดฤดูกาลเอาฤกษ์เอาชัยพี่น้องเอาฤกษ์เอาชัยกับสำหรับ
นะครับเข้าสู่ร่างเพลินชั่วคราวแห่งนี้
รุ่งทิวาอำนวยศิลป์เปิดลาก็มูอยู่ดอก
นะครับสำหรับพี่น้องแฟนเพลงที่อยู่บริเวณภายรอบ
จ้า
เปิดลาก็มูแต่ว่ากะบ่เป็นหยังดอก
นอก นะครับที่ยัง
จ้า
เปิดเปิดแล้วก็สิออกงานเลย
บ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามากับฟ้าวเด
ค่ะ
จัง้ไดกะ
อ นะครับเพราะว่าอีกสักครู่นะครับสิมีทีมงานพระเอกนางเอกของเขาขึ้นไป
คันเห็นลุงที่ว่าเมื่อสิไปอยุดใสกะเข้ามาเล่นน้ำแม่ลำเภาเด้
จ้า
อมาเยี่ยมมายาม
เตย
แปลว่าอยู่นี่อยู่จุด
มันม้วนนะ
อยู่ตุ
นี้
ครับพี่น้องฟัง
นี่
เอออยู่ลุงที่ว่าอำนวยศิลป์
นะครับก่อนที่เขาสู่บรรยากาศคอนเสิร์ต
ที่ว่ามีสิน
เออมาหาคุณแม่ลำเภาได้
นะครับ เรียนเชิญอาจารย์ดนตรี
จ้า
แต่ว่าผู้ใดอยู่ทางไกลก็ติดตามช่อง
ลำเภาตะลุวันพาเพลินคือเก่าละพี่น้อง
ค่ะคือเก่าคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะมื้อนี้ลูกสาวมาให้กำลังใจก็ขอให้คุณ
ขึ้นบนเวทีนะครับเพราะว่าอีกสักครู่
จ้า
แม่มันมาน
สาธุสาธุสาธุ
พระเอกนางเอกหมอลำของเขา
ค่ะ ทั้งสองคุณแม่เลยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มันมานมันมานจ้า
นะครับที่ไปเตยม้วนก่อนให้พี่น้องได้
แล้วสิ จังไป
นะครับ อ่ะสำหรับพี่น้องนะครับ
จ้า
เตยยัง
ที่เข้าบ้านกันแล้วนะครับเลือกหาหมองนั่งที่เหมาะๆนะครับ
ป้าแต่อีนั่นมันเตยก่อนก็ได้ดอก
สิเบเตอร์เอิ้นอย่างยากไปเปิดบักอโลเฮียนพยาบาลนั่นในตลาด
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเวลา นะครับตอนนี้
ป้า
กำลังเริ่มนะ
แม่ก้อย
ป้า
ครับที่พี่น้องกำลัง
ยิงดีคุณได้เจ้า
ทยอยเข้ามานะครับถือว่าหลายพอสมควรนะครับ
เออ เอาโอเคค่ะคุณแม่ปิดคลิปให้ลาหน่อยค่ะ
จ้าอ่ะ
อีกสักครู่นะครับอีกบทนาทีประมาณนะครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะกะเบิ้งแล้วกะคิดฮอดคิดถึงแม่ลำเภากะกดไลค์กดแชร์แมนค่ะ
สุดท้ายปลายมื
พระเอก
แมน
อกินหอด
นางเอก
ค่ะ
กินถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้
ของเรานะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้ว
จ้า
อกำลัง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องตองอู
นะครับเรียนเชิญนะครับขึ้นเวที
ลำเพลิน Official หรือช่องคุณแม่ลำเภาถ้าคิดฮอดคิดถึง
นะครับมือนี้ถือเป็นการ
เนาะ กะฝากติดตามเบิ้งคลิปเบิ้งหยังให้แน
สอบในอีกหนึ่งก็แล้วกั่ นนะครับหากว่าสิ่งใด
เอฟซีคิดฮอดคิดถึงคือเก่าขอให้
บ่ดีสิ่งใดขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใด
มีความสุขร่ำๆรวยๆจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
นะครับทีมงานก็ต้องกราบขออภัยไว้ในเนื่องจากว่าเวลาสอบของที่